สวัสดีครับลุงชัยจัดให้กับบอลเต็งตัวละพันวันละตัว วิเคราะห์กันให้ฟังเน้นๆตัวเดียวพอวันนี้ วิเคราะห์บอลคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านปะทะแมนยู แวะมาดูความพร้อมของทีมเจ้าบ้านกันก่อนเลย ความพร้อมก่อนเกม นัดนี้ทัพนักบุญสภาพถือว่าก็ยังสมบูรณ์ดีโค้ชรัสเซลมาตินเพิ่งจะพาทีมบุกพ่ายให้กับเบรนท์ฟอร์ด 1-3 ในลีก เมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บ หรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมยกเว้นกาวินบาซูนูนายทวารวัย 22 ปี ซึ่งเดี้ยงยาวอยู่นานแล้ว ส่วนทางด้านของคามันดีนซูเลมาน่าต้องรอเช็คฟิตจนวินาทีสุดท้ายคาดว่ามาตินเตรียมวางหมากในระบบ 3-4-3 โดยมีอดัมอาร์มสตรอง คาเมรอนอาเชอร์กับเบนจามินเบรเรตันเป็น3ประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามระเบียบ มาดูความพร้อมของทีมเยือน แมนยูของโค้ชอีริกเทนฮากเพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับลิเวอร์พูล 0-3 ในลีกช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึก ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากราสมุดฮอยลุน เลนี่โยโร ไทเรลมาลาเซีย ลุคชอและวิกเตอร์ลินเดเลฟเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่ยังไม่หายดีคาดว่าเทนฮากเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 4-2-3-1 โดยมีโจชัวเซิร์กซีออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่าย และใช้อเลฮานโดรกานาโช บรูโน่แฟร์นันเดสกับมาร์กัสแรดฟอร์ด ผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตร ทัศนะลุงชัยวันนี้ แม้ว่าทีมเยือนแมนยูจะเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากกับการพ่ายรวด 2 นัดซ้อนก่อนปิดเบรกโปรแกรมทีมชาติ แต่เชื่อว่าแมตช์นี้พวกเขาจะกลับมารวมใจและฝ่าฟันอุปสรรคพร้อมปลดล็อกเก็บชัยได้อีกครั้ง เพราะผลงานส่วนตัวของนักเตะในระหว่างรับใช้ทีมชาติก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยน่าจะทำให้พวกเขามั่นใจยิ่งขึ้น ประกอบกับสถิติการพบกันของคู่นี้ก็มักจะเป็นพวกเขาที่เหนือกว่าและกำชัยได้อยู่เรื่อยอาจจะมีจบเจ้าบ้าง แต่ก็ไม่เคยตกเป็นรองหรือรูปเกมสู้ไม่ได้เลยสักครั้งขณะเดียวกันเจ้าถิ่นเซาแฮมป์ตันว่ากันตรงๆก็เหมือนน้องใหม่เพิ่งเลื่อนชั้นด้านศักยภาพของทีม และความเก๋าเกมเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับคู่แข่งรายอื่นในพรีเมียร์ลีก พวกเขาก็ยังดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ ฉะนั้นไม่แปลกที่จะขอเทใจไปต่อเต็มกำลัง ฟันธงต่อแมนยูดูดีกว่า